กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุขคนครับวันนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟท่อหนึ่งท่อสองท่อสามนิ้วบางส่วนนะครับสิบเจ็ดเดือนแปด หกแปดบ้านโนนนะครับบั้งที่หนึ่งสุริยานะครับเก้าสิบสอง สองวินะครับได้ห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สองอีสานเหนือนะครับหกสิบห้า เจ็ดสิบได้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคะแนนไม่ไหวหนักเลยนะครับแพ้นะครับบั้งที่สามเสียบาทนะครับ น่าจะ ราคาบ่สูงนะครับสองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบห้านะครับได้สามร้อยพอดีผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สี่หลิวเตอร์หัวนะครับหกสิบห้า เจ็ดสิบห้าได้สามร้อยคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบ <laughs> บั้งที่ห้าทอสามนะครับช้างเผือกนะครับสิบ สามสิบได้สามร้อยเจ็ดสิบแปดคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่หกนะครับน้องพาคินนะครับ เจ็ดสิบสี่เบอร์เดียวนะครับได้หนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่เจ็ดนะครับสายแน่นนะครับแปดสิบเก้า สิบวิได้สองร้อยหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่แปดนะครับป้อมมะขามนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้สองร้อยสิบสองคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่เก้ากัปตันฟ้าใสนะครับ เจ็ดสิบสามเบอร์เดียวนะครับได้สามร้อยสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบเจวิไลนะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยเจ็ดสิบสองคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบเอ็ดเพชรมิ่งเมืองนะครับเก้าสิบสี่ สี่วินะครับได้สามร้อยพอดีเจ้านะครับบั้งที่สิบสองไวโอลินนะครับเก้าสิบ สิบวิได้สองร้อยเจ็ดสิบสองคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสามนะครับสุริยานะครับเก้าสิบสอง สองวิได้สามร้อยพอดีเจ้านะครับบั้งที่สิบสี่นะครับทอสามสนามบอลนะครับห้าสิบห้า แปดสิบห้าได้สี่ร้อยพอดีผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบห้านะครับเจอ้อมนะเก้าสิบสอง เก้าสิบเจ็ดได้สามร้อยสี่สิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบหกอานนท์นะครับเจ็ดสิบห้าเบอร์เดียวได้สองร้อยสามสิบสามคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเจ็ดนะครับช่างเข้มนะครับเจ็ดสิบสามเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบแปดทอสามซูเปอร์เฟิร์สนะครับเก้าสิบเพียงสามร้อยนะครับได้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเก้าสุริยานะครับเก้าสิบสอง สองวินะครับได้สองร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบนะครับเสียหมูนะครับเจ็ดสิบเก้า แปดสิบเก้าได้สองร้อยยี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดสว่างพิลมนะครับเก้าสิบเพียงสามร้อยได้สามร้อยห้าสิบสามคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสองสีคู่นะครับ อ่ะ หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบสองนะครับได้สามร้อยสามสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ยี่สิบสามนะครับทอสามนะครับสนามบอลนะครับหกสิบ เก้าสิบนะครับ โอ้ราคาสูงนะครับได้สามร้อยห้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับแพ้ห้าวินะครับบั้งที่ยี่สิบสี่นะครับเมฆน้อยนะครับเก้าสิบห้า เก้าสิบสี่ สี่วินะครับได้เจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบห้าโชคสมบัตินะครับแปดสิบสองเบอร์เดียวนะครับได้สองร้อยเก้าสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ยี่สิบหกเทพศิรินนะครับแปดสิบห้า เก้าสิบห้า สามร้อยห้าสิบเจ็ดคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเจ็ดอินซี่นะครับเพียงสิบได้สามร้อยหกสิบคะแนนผ่านนะครับ บังที่ยี่สิบแปดนะครับมหาเติงนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้หนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบังที่ยี่สิบเก้าต้นกล้านะครับแปดสิบ แปดสิบห้าได้สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนผ่านนะครับบังที่สามสิบแบงค์ทองนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้สามร้อยสี่สิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับดีใจน้ำเบาแบงค์นะครับบังที่สามสิบเอ็ดเพชรมิงเมืองนะครับเก้าสิบสี่สี่วิได้สองร้อยเก้าสิบสี่คะแนนนะครับเจ้าเกิบนะครับบังที่สามสิบสองนะครับทอสามน้องยุ้ยนะครับสามสิบ ห้าสิบได้สามร้อยสี่สิบห้าคะแนนเจ้านะครับบังที่สามสิบสามหลิวเตอร์หัวนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าได้สามร้อยหกสิบคะแนนผ่านนะครับบังที่สามสิบสี่เคยบ้านโน่นนะครับแปดสิบ เก้าสิบได้สองร้อยหกสิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านนะครับบังที่สามสิบห้านะครับเจวิไลนะครับแปดสิบสองเบอร์เดียวได้สองร้อยห้าสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบังที่สามสิบหกเสียต้อมนะครับแปดสิบห้าเบอร์เดียวได้สามร้อยสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบังที่สามสิบเจ็ดช้างเผือกนะครับเก้าสิบแปด แปดวิได้สองร้อยสามสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบังที่สามสิบแปดนะครับ เพชรบ้างทองนะครับเก้าสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยสิบคะแนนผ่านนะครับบางที่สามสิบเก้าซุ้มไก่เมืองบางนะครับเจ็ดสิบเอ็ดเบอร์เดียวได้สามร้อยยี่สิบคะแนนผ่านนะครับบางที่สี่สิบเสียปานนะครับเก้าสิบ สิบวิได้ยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบางที่สี่สิบเอ็ดบาทปานุ่นนะครับเก้าสิบสองเอ้ยเก้าสิบหก หกวินะครับได้สองร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบางที่สี่สิบสองดอกเหมยนะครับเก้าสิบเจ็ด เจ็ดวิได้สองร้อยหกสิบสามคะแนนไม่ผ่านนะครับบ้างที่สี่สิบสามเสียหมูนะครับเจ็ดสิบเจ็ดเพียงสามร้อยนะครับได้สามร้อยสี่สิบคะแนนผ่านนะครับบ้างที่สี่สิบสี่ธนพัฒน์นะครับแปดสิบ เก้าสิบได้ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดคะแนนผ่านนะครับบ้างที่สี่สิบห้าน้ำหวานแท็กเตอร์นะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยสามสิบคะแนนผ่านนะครับบ้างที่สี่สิบหกอ้อมมิสซูนะครับเก้าสิบเพียงสามร้อยได้สองร้อยยี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบ้างที่สี่สิบเจ็ดหนุ่มนาค่านะครับเก้าสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยเก้าสิบคะแนนเจ้าพอดีนะครับบ้างที่สี่สิบแปดทอสามนะครับหนุ่มราชภัฏนะครับยี่สิบห้า สี่สิบได้สามร้อยเก้าสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบ้างที่สี่สิบเก้านะครับทอสามคนเลี้ยงหมูนะครับสามสิบห้า หกสิบได้สองร้อยหกสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบ้างที่ห้าสิบหนุ่มภูเก็ตนะครับแปดสิบสอง เก้าสิบสองได้สองร้อยแปดสิบแปดคะแนนเจ้านะครับบ้างที่ห้าสิบเอ็ดเจนีนะครับเพียงแพ้เดียวได้สามร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับโอ้หลายคักนะครับบ้างที่ห้าสิบสองครับเสียหมูนะครับแปดสิบ เพียงสามร้อยได้สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบ้างที่ห้าสิบสามเพชรราชวังเพชรชาวังนะครับแปดสิบ เก้าสิบได้สามร้อยยี่สิบคะแนนผ่านนะครับบ้างที่ห้าสิบสี่อ่ะ พัก จัดให้นะครับสิบห้า สามสิบห้านะครับ สามร้อยหกสิบเจ็ดคะแนนผ่านนะครับบ้างที่ห้าสิบห้าช้างเผือกนะครับเก้าสิบแปด แปดวิได้สามร้อยแปดวิเจ้าหมวกนะครับบ้างที่ห้าสิบหกแสงอรุณเบิกฟ้านะครับหกสิบเบอร์เดียวได้เจ็ดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบ้างที่ห้าสิบเจ็ดอน้องค่ายนะครับเก้าสิบเพียงสามร้อยได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบ้างที่ห้าสิบแปดแรมโบนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าได้หนึ่งร้อยสามสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบ้างที่ห้าสิบเก้าเสียบาทนะครับเก้าสิบเพียงนะครับได้สองร้อยหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบางที่หกสิบทอสามนะครับน้องยุ้ยนะครับสามสิบ ห้าสิบได้สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบางที่หกสิบเอ็ดธนพัฒน์นะครับแปดสิบ เก้าสิบได้สาม ร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ หกสิบสอง นะครับประธานเองนะครับ เจ็ดสิบ เก้าสิบ สามร้อยห้าสิบ คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ หกสิบสาม อ้อมบิสู้นะครับ แปดสิบ เก้าสิบ ได้ สามร้อยสิบ คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ หกสิบสี่ เสียปานนะครับ หกสิบ สิบวิได้ สี่ร้อยสิบห้า คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ หกสิบห้า นะครับเปียโนนะครับ แปดสิบ เก้าสิบ ได้ สองร้อยห้าสิบแปด คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ หกสิบหก บัวริมบึงนะครับเพียง สิบ ได้ สามร้อยห้า คะแนนเจ้านะครับ บั้งที่ หกสิบเจ็ดนุ่มรถไถนะครับ เจ็ดสิบแปด แปดสิบสาม ได้ สองร้อย คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ หกสิบแปด อหนองคายนะครับ เพียงอ่าแปดเพียงนะครับได้ สองร้อยสี่สิบ คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ หกสิบเก้า เสียหมูนะครับ แปดสิบ เพียง สามร้อยได้ สองร้อยเก้าสิบห้า คะแนนเจ้านะครับ บั้งที่ เจ็ดสิบ นะครับทอสามสนามบอลนะครับ ห้าสิบห้า แปดสิบห้า ได้ สี่ร้อยสิบห้า คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ทอสามนะครับดอกเหมยนะครับ สามสิบ หกสิบ ได้ สามร้อยห้าสิบ คะแนนเจ้านะครับ บั้งที่ เจ็ดสิบสอง ทอสามหนุ่มราชภัฏนะครับ สามสิบ ห้าสิบ ได้ สี่ร้อยห้าสิบห้า คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับโอ้ได้หลายคักนะครับ บั้งที่ เจ็ดสิบสาม ทอสามสนามบอลนะครับ เจ็ดสิบ สิบวินะครับ ได้ห้าสิบสองคะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ทอสามน้องยุ้ยนะครับ สามสิบห้า ห้าสิบห้า ได้ สี่ร้อยยี่สิบสอง คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ เจ็ดสิบห้า นะครับเสียบาทนะครับ เก้าสิบ เพียงนะครับได้ สามร้อยเก้าสิบ คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ เจ็ดสิบหก บารมีแม่นะครับ หกสิบเอ็ด หกสิบหก ได้ สองร้อยแปดสิบแปด คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ เจ็ดสิบแปด เวทน้ำชัยนะครับ แปดสิบ แปดสิบห้า ได้ สองร้อยสี่สิบ คะแนนไม่ผ่านนะครับผมมาดีใจนะผู้ส่งผู้มานผู้ประมาณกะสู่กันต่อไปในวันพรุ่งนี้ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ